ใครบังมึงเลยวะ
ต้องพิจารณาตัวเองแล้วบัส
สวยไง เขาไม่อยากบดบังความสวย สุดยอด ไปเลย ไป อ้าวโอ้ย
ออกไปแล้ว
แล้วไปนั่งไปข้างหลัง
เคยเดินสวนไปสวนมา
ผลคือถ่ายวีดีโอเลย
ฟังเดียวกันเนี่ยแหละ
โอ้โห
ไปเอ้ย
แตบเบี้ยวหรือเปล่าแตบเบี้ยวหรือเปล่าแตบเบี้ยวหรือเปล่า แต่เอียงเอียง ไม่เห็นอยู่กองหน้าแล้วกันเนี่ย ก็แตบเบี้ยวอ่ะวันเนี้ย
เออ
ดูดิเห็นไหมเอียงไปข้าง ฮะไม่ยืนอ่ะเอียงไปข้างนึง อะไรอ่ะเขายืนเอียงอ่ะดูดิเห็นไหมเหมือนขาไม่สบายอ่ะ เตะมันเลย
โดนกูเตะมันเลย
นั่งอยู่สองคนโดนคนเดียว โอ้ยาย
ยายทำไมไม่ระวังลูก
มัวแต่นั่งกดโทรศัพท์ไง
ถ่ายวีดีโออยู่
เอาเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้วนะ
โอ้โดนขา เอาไม่อีกแล้ว เดี๋ยว
ยายต้องหันตูดหา
เดี๋ยวกูไปย้อนดูก่อนใครเป็นคนเตะมาหากู
มาทางนี้จังเลย
มีปัญหาอะไรกับกูปะเนี่ย
ยายทุกคน เราก็ตัดจะสกัดบอลให้เอาตีมาให้เราเหยียบ
คนก็ไม่อยู่อ่ะ
ดูสิ มีปัญหาอะไรกูเนี่ย
ด้านเลยไง
เออ หน้าพอกับหน้าเลย
ไม่แล้วกันไม่เลย
อะไรดู
ไม่ปลอดภัยวะ ไม่ค่อยจะปลอดภัยเลย